แต่เราจะไม่โฟกัสตรงนั้น เราจะโฟกัสกันที่ปากกาที่มันมีความใหญ่ของแต่ละหัว และตัวปากกาเนี่ยมันจะมีลักษณะของการเป็นสักหลาดเล็กๆ Pigma เนี่ยก็จะมีขนาดที่มาตรฐานเลยก็คือไอ้หัวของปากกาพวกเนี้ยมันจะมีหัวเล็กที่สุดจริงๆเล็กที่สุดเนี่ยปัจจุบันแต่ละยี่ห้อแข่งกันทำเล็กที่สุดเพราะว่าเปิดมาแล้วหัวเข้าใจง่ายสิ่งที่ Pigma เป็นก็คือเขียนไปได้สักพักหนึ่งถ้าคนที่ใช้มือหนักหัวสักหลาดบางทีมันจะได้ feel ของการเหมือนมันมีผ้ามันมีอะไรที่มันคล้ายๆเขียนเมจิกอะเขียนมาปุ๊บมันจะให้ feel อย่างนั้นบางคนก็ไม่ได้ชอบก็เลยหนีไปเขียนปากกาลูกลื่นแต่บอกเลยว่าที่เขานิยมเพราะว่าหนึ่งก็คือมันสามารถแบ่งระดับน้ำหนักด้วยปากกาของมันเองได้ชัดเจน สวัสดีครับวันนี้เรามาพบกับรายการ 5 เคล็ดลับกันอีกครั้งหนึ่งวันนี้พี่จะมาพูดถึงเกี่ยวกับ 5 ปากกาที่สถาปนิก designer interior designer landscape designer มักจะใช้ในการเขียนแบบ Master Plan เขียนแบบรูปด้านเขียนแบบเกี่ยวกับสถาปัตยกรรมเกี่ยวกับโครงการพี่จะแนะนำ5ยี่ห้อหรือ5ปากกาที่ใช้กันเยอะแล้วก็หาได้ง่ายราคาจะสูงต่ำแตกต่างกันไปพี่อาจจะพูดแค่การเปรียบเทียบราคาแต่ว่าจะไม่พูดราคาโดยตรงเป๊ะเนื่องจากแต่ละร้านค้าจะมีราคาที่ไม่เหมือนกันก่อนที่พี่จะลงลึกไปตรงนั้นพี่ขออธิบายว่าการเขียน Master Plan การเขียนแบบสถาปัตย์ก็คือการเขียนลงในกระดาษไม่ว่าจะเป็นกระดาษธรรมดานี่แหละหรือว่าจะเป็นกระดาษปอนด์กระดาษใหญ่ๆที่เราไว้ใช้ลงสีน้ำเพราะฉะนั้นคุณสมบัติของปากกาที่เราเขียนกันเนี่ยจะต้องมีคุณสมบัติอย่างแรกเลยก็คือเวลาที่เราเขียนลงไปแล้วมันมีสีน้ำมันมีสีหมึกมีสีอะไรที่ปาดลงไปสีตอนนั้นจะต้องไม่ละลายน้ำคือ water and fade proof ink เนี่ยก็คือคุณสมบัติของการกันน้ำได้โอเคเพราะฉะนั้นเราจะมาโฟกัสกันถึงปากกาตัวนี้ปากกาที่กันน้ำแน่นอนปากกาที่มันอยู่ในท้องตลาดจริงๆมันก็จะมีทั้งปากกาที่เป็นปากกาลูกลื่นปากกาหมึกเจลปากกาหมึกเต็มไปหมดเลยแต่เราจะไม่โฟกัสตรงนั้นเราจะโฟกัสกันที่ปากกาที่มันมีความใหญ่ของแต่ละหัว และตัวปากกาเนี่ยมันจะมีลักษณะของการเป็นสักหลาดเล็กๆในท้องตลาดบางทีก็เรียกว่าปากกาหัวเข็มมันจะมี5ยี่ห้อหรือ5สไตล์บางตัวอาจจะใกล้เคียงกันพี่ก็จะพูดแบบรวมไปเลยเนาะอย่างแรกเลยเรียกว่าปากกา Pigma PIGMA เราเรียกว่า Pigma ก็คือปากกายี่ห้อซากุระซากุระก็เป็นบริษัทหนึ่งที่นำเข้าเครื่องเขียนมาจากญี่ปุ่น Pigma เนี่ยก็จะมีขนาดที่มาตรฐานเลยก็คือไอ้หัวของปากกาพวกเนี้ยมันจะมีหัวเล็กที่สุดจริงๆเล็กที่สุดเนี่ยปัจจุบันแต่ละยี่ห้อแข่งกันทำเล็กที่สุดเล็กถึง 0.03 ก็มี 0.5 0.1 ค่อยๆใหญ่ขึ้นมา 0.2 0.3 0.4 0.5 มันไล่มาจนถึง 1.00 ซากุระเป็นปากกาง่ายๆ จับต้องได้เพราะว่าเปิดมาแล้วหัวเข้าใจง่าย สิ่งที่ Pigma เป็นก็คือเขียนไปได้สักพักหนึ่งถ้าคนที่ใช้มือหนักหัวสักหลาดบางทีมันจะได้ feel ของการเหมือนมันมีผ้ามันมีอะไรที่มันคล้ายๆเขียนเมจิกอะเขียนมาปุ๊บมันจะให้ feel อย่างนั้น บางคนก็ไม่ได้ชอบก็เลยหนีไปเขียนปากกาลูกลื่น แต่บอกเลยว่าที่เขานิยมเพราะว่า 1 ก็คือมันสามารถแบ่งระดับน้ำหนักด้วยปากกาของมันเองได้ชัดเจน 2 ก็คือตัวมันเองเนี่ยมันมีความคมในเส้นที่ชัดมากๆโอเคมีการตัดกันมีความนิ่งหัวใหญ่หัวเล็ก ส่วนใหญ่เขาจะไว้ใช้กับงานเขียนแบบของสถาปัตยกรรมที่ต้องการความนิ่ง แล้วมันก็คือกันน้ำได้ด้วยโอเคมีหลักหัวอยู่หลายขนาดโอเคนี่ก็คือเป็นสิ่งที่เขานิยมกัน ถ้าใครหยิบจับต้องง่ายปากกา Pigma ที่นิยมกันส่วนใหญ่จะซื้อข้ามหัว อาจจะเป็น 0.1 แล้วข้ามไป 0.3 0.5 0.8 อาจจะมี 4 หัวด้วยกัน คราวนี้กระเถิบยี่ห้อที่ 2 ก็คือยี่ห้อของมันจะเป็นบริษัทมิตซูบิชิที่นำเข้าเขาเรียกว่าปากกายูนินี่เป็นยี่ห้อปากกาคุณภาพที่นำเข้าจากญี่ปุ่นอีกอันหนึ่งโอเคยูนิเนี่ยราคาจะน้อยกว่าซากุระนิดนึง ซึ่งเป็นปากกาการเขียนหัวเข็มที่ค่อนข้างดี แท่งมันจะออกจะสีดำๆหน่อย หลายคนเห็นราคารู้สึกว่าทำไมต่ำกว่าซากุระมันอาจจะไม่ดีก็ได้ แต่พี่ขอบอกเลย อันนี้ต้องลองใช้ดูแล้วพี่ว่าคุณภาพของยี่ห้อยูนิเนี่ยเป็นยี่ห้อที่ดีมากๆ พี่รู้สึกว่ามันคือความเป็นญี่ปุ่นมันดีมากๆอยู่แล้วปากกาหลาย ๆ ยี่ห้อที่ดีไซเนอร์ใช้ marker หลาย ๆ ยี่ห้อเนี่ยเราต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าญี่ปุ่นเนี่ยผลิตพวกเนี่ยได้ดีมาก ๆ แต่ความเป็นยูนิอ่ะเขียนแล้วมันจะมีความลื่นมากกว่า แต่ถ้าเป็นตัวซากุระเขียนแล้วมันจะมีความหนืดของตัวสักหลาดสูงกว่า เพียงแต่ว่ามันแล้วแต่ชอบบางทีการแบ่งน้ำหนักการจับจูนมันง่าย การหาซื้อตามร้านค้าเนี่ยเราต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าซากุระเนี่ยเขา worldwide กว่า แต่ก็จะไม่ให้หายูนิไม่ได้เลย หาไปได้จริงๆ เดินไปตามร้านหนังสือคิโนยังมีขายเลยของยูนิเนาะคราวนี้ยี่ห้อที่ 3 เป็น step up ขึ้นมาละ 3 4 5เนี่ยพี่ถือว่าเป็น step up ขึ้นมาอีก step หนึ่งก็คือเป็นยี่ห้อ Touch มาจากเกาหลี เป็นตัว marker มาก่อน marker ที่มาแข่งกับ Copic ในเมื่อเขาผลิต marker แล้วการที่จะผลิตปากกาหัวเข็มหรือปากกาสักหลาด Pigma เนี่ยเป็นเรื่องง่ายอยู่แล้วแต่ราคามันอาจจะดีดขึ้นมาสูงกว่า Pigma ประมาณสัก 20% นิดหนึ่งคุณภาพเนี่ยต้องลองใช้การแบ่งน้ำหนักจะไม่เหมือน Pigma จะแบ่งน้ำหนักได้ไม่เท่า แต่จะให้เส้นที่นุ่มกว่า เพราะฉะนั้นแล้วมันก็เลือกได้หลายสี Touch เนี่ยจะมีความใกล้เคียงตัวยูนิมากๆ เพียงแต่ยูนิจะให้ feel ของความแบบความแกร่งอะแกร่งของตัวหมึกมากกว่า แต่ Touch จะนุ่มกว่า Touch เนี่ยเขาโดดเด่นในเรื่องของความนุ่มและการ ละเมียดของตัวเนื้อสี ยี่ห้อที่ 4 ที่ปัจจุบันนี้ดีไซเนอร์ก็นิยมใช้กันเหมือนกัน เราเรียกมันว่าปากกาหัวเข็มในยี่ห้อของ Copic ในเมื่อ Touch ผลิตตัวหัวเข็มมา Copic ก็ผลิตเหมือนกัน ราคา Copic จะสูงกว่า Touch ขึ้นไปอีกนิดนึง คือ 2 แบรนด์เนี่ยตีคู่ จริงๆ คนที่มาทำการตลาดที่เมืองไทยจะเป็น Copic ก่อน แล้วก็ Touch เนี่ยจะรองลงมา แต่ Copic จะมีหัวเข็มหรือว่าพวกเนี้ยสักหลาดให้เลือกเยอะกว่า แล้วก็จะมีปากกาที่เป็นคล้ายๆกับพู่กันเป็นอะไร เดี๋ยวไว้เราจะมารีวิวให้อีกทีหนึ่งให้ครบเนาะอันนี้ก็เป็น Copic ยี่ห้อที่ 5 ที่ค่อนข้างนิยมเลยก็คือ Rotring Rotring เนี่ยสมัยในเมื่อ 10-20 ปีที่แล้วอะหลายคนจะใช้ปากกาหัวเข็มในยี่ห้อ Rotring ปัจจุบันเนี่ยใช้น้อยลงเยอะเพราะว่าราคามันสูง แต่เขาบอกว่าหัวมันเล็กแล้วมันคมได้มากกว่า อันนี้ต้องแล้วแต่ปากกาที่ยิ่งแพงยิ่งมีคุณภาพดีตัวหัวเข็มอะสิ่งที่แตกต่างเลยคือเวลาที่เราเขียนลงไป ตัวเส้นมันจะคมกว่า แล้วมันจะชัดกว่า character ของ Copic กับ character ของ Touch เนี่ยมันจะเป็น character Pigma ในแนวของการ present animation present anime present ในการวาดรูป พวกนี้มันจะเขียนลื่นมันจะเขียนดี แล้วเราค่อยเอาสิ่งนี้มาค่อยๆใช้ในสถาปัตยกรรมก็ได้ แต่ที่ผลิตมาเพื่อตัวเขียนแบบสถาปัตยกรรมเลยก็จะเป็น Rotring เลย แต่ว่าเราไม่ค่อยใช้เพราะว่าด้วยระดับราคาของมันที่เป็นชุดแล้วมันสูงในระดับหนึ่งโอเค มันใกล้เคียงกับ Copic ก็เลยขอแยกออกมาโอเค ก็คือ Rotring ที่รวมกันแน่น ๆ คือ 5 ยี่ห้อ ถ้าจะให้เลือกใช้คุณภาพที่ดีที่สุด พี่ขอเลือกฟันธง Rotring กับ Copic แต่ 2 อันนี้มี character แตกต่างกัน Copic กับ Touch เนี่ยจะตีคู่กันแต่ Copic จะมีความแข็งกว่า Touch นิดหนึ่ง Touch มันจะมีความอ่อนนุ่ม ไว้เดี๋ยวเราจะมารีวิวการเขียนให้เห็นเห็นเลยในอนาคตเนาะโอเค แต่นี้เราอธิบายถ้าเราจะเลือกซื้อพื้นฐานของเด็กใหม่ๆคำถามคือเราจะเลือกซื้อปากกาอะไรในการเขียนดี ถ้าพี่แนะนำนะ พี่แนะนำให้แล้วแต่กำลังทรัพย์ แต่ถ้าแนะนำแล้วยังไม่ได้รู้จักปากกาประเภทนี้จริงๆเนี่ยก็คือถ้าเป็นซากุระก็คือเราเจอในห้างอยู่แล้ว แนะนำให้ลองซื้อยูนิแบบหัวเข็มดู ซึ่งราคาถูกกว่า ถ้าใช้แล้วโอเค นั่นแสดงว่าจริงๆ แล้วเราสามารถใช้ของถูกแล้วโอเคได้ ซึ่งปัจจุบันคำถามคือเอาจริงๆ ถ้าพี่ไม่ซีเรียสมากพี่ก็ซื้อของถูก แต่ถ้าในงานที่มันต้องใช้ character ของแต่ละปากกาที่ชัดเจน เวลาเราเก่ง ถ้าเราเพิ่งเริ่มแรกอยากให้ใช้ของถูกที่สุด Pigma Sakura หรือตัวยูนี้เนี่ยจะเป็นคำตอบโอเค แต่ถ้า you up scale up พลังขึ้นไปอีกก็จะเป็น Copic Touch แล้วก็ Rotring ก็คืออยู่ใกล้ range กันโอเค พี่ก็จะมาสรุปตัว 5 อันให้เราเข้าใจเลยว่าประมาณไหนให้เรา ยี่ห้อแรกก็คือยี่ห้อของ Pigma Sakura ยี่ห้อที่ 2 ที่นิยมกันก็จะเป็นปากกายูนิของ Mitsubishi เนาะยี่ห้อที่ 3 ก็คือจะเป็น Touch ยี่ห้อที่ 4 เลยเนี่ยก็จะเป็น Copic ส่วนยี่ห้อที่ 5 สุดท้ายก็จะเป็น Rotring ที่ใช้นิยมใช้กันโอเคจริงๆแล้วมันยังมียี่ห้อในท้องตลาดค่อนข้างเยอะมากๆแต่ 5 ยี่ห้อนี้เป็นยี่ห้อที่มือ Presentation เขาจะใช้กัน Beginner ก็จะนิยมใช้กันพี่เลยตัดใจขอเลือกมาแค่ 5 แบรนด์จริงๆในท้องตลาดมีเป็น 10 เลยนะแล้วไว้เดี๋ยวเราจะมารีวิวเรื่องความแตกต่างกันแต่ละแง่มุมของทุกๆปากกามีแง่มุมที่ดีของเขาเหมาะสมกับราคาที่วางไว้อยู่เพียงแต่ว่าเราอ่ะเป็นผู้บริโภคเพราะฉะนั้นเราจะเลือกบริโภคอย่าซื้อปากกาเพราะว่าปากกาชนิดนี้แพงแสดงว่ามันต้องดีปากกาที่ถูกที่สุดในกลุ่มนี้อย่างเช่นยูนี้อาจจะเป็นปากกาที่เหมาะกับเราที่สุดก็ได้โอเคเพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่มีอันไหนที่เหมาะกับเราที่สุดนอกจากเราจะได้ลองมันสุดท้ายเก่งจริงๆก็ลองให้ได้หมดคนเก่งจริงๆอาจจะใช้ปากกาที่ถูกจริงๆแล้วชอบมากกว่าปากกาที่แพงก็ได้พี่ไอล้อมอยู่ในกลุ่ม Presentation ระดับมืออาชีพเยอะคนเก่งๆหลายๆคนเลือกใช้อุปกรณ์ของตัวเองที่ไม่ได้มียี่ห้อแบรนด์แพงนะก็สามารถเขียนงานออกมาได้สุดยอดไม่จำเป็นต้องเลือกสิ่งแพงแต่เลือกสิ่งที่ดีที่สุดณวันที่ฝีมือเราถึงแล้วเราอยากลองเล่นใหม่ๆลองขยับเข้ามาแล้วค่อยๆสัมผัสกับมันโอเค โชคดีครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ